มาดูกบ ห้าสิบ ของชัญญา พานเฟืองนะครับ น้องกู๊ดบ้านสมเด็จนะครับ อยู่ลู่ที่สี่นะครับ วันนี้มาแข่งที่
รายการที่หนึ่งศูนย์สี่ชุดที่ยี่สิบลูกที่หนึ่งนราพัฒน์พิสวิมมิ่งคลับ
โรงเรียนนานาชาติเวอร์โซนะครับ สระสวยมากนะครับสระจำลองมาจากโอลิมปิกเลยนะครับ
ลูกที่สองเอจิอาร์ไมเฮาส์ ลูกที่สามปณิชยาปณิชานะครับสาธิตเกษตร
ครับ
ลูกที่สี่ชัญญาบ้านสมเด็จ
ครับ ชัญญาบ้านสมเด็จครับ
ลูกที่ห้าวชิรยา
อยู่ลู่ที่สี่นะครับ ลู่กลางนะครับ
เทวากา
ใส่ชุดสีดำนะครับวันนี้
ลูกที่หกปริยาเบญจรงค์
มาดูนะครับน้องกู๊ดหมายมั่นปั้นมือมากนะครับ ที่จะทำลายสถิติ ให้ได้นะครับ เป้าหมายเราอยู่ที่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง นะครับ หรือ สี่สิบสาม เนี่ยครับ ครับ ขึ้นแท่นแล้วนะครับ ลู่ที่สี่นะครับ ชุดสีดำนะครับ จับตาดูครับ ออกตัวมาแล้วครับ ลงน้ำมาแล้วครับ streamline สวยๆครับขึ้นมาแล้ว
รายการที่หนึ่ง
ดึงน้ำครับ
ศูนย์สี่ชุดที่ยี่สิบเอ็ด
ดีครับดึงแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ ขึ้นนำมาเรื่อมๆครับ ขึ้นนำลูกที่ห้ามาเรื่อมๆครับ ขึ้นนำลูกที่ห้ามาเรื่อมๆครับ ดีครับ ดึงหนักๆครับกู๊ด ดึงหนักๆครับกู๊ด เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ กองเชียร์เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวครับ กู๊ดอย่าหมดครับ กู๊ดอย่าหมดครับ ดึงไปครับ ขึ้นนำมาแล้วครับเรื่อมๆครับ เยี่ยมมากครับ
หนึ่งศูนย์สี่ชุดที่ยี่สิบเอ็ดลูกที่สองธัญพรวราเกษลูกที่สองเซน
เยี่ยมมากครับทำเวลาไปที่ สี่สิบสองเก้าหก ครับ เยี่ยมมากๆครับ
เอส แอลทีลูกที่สามเอส
น้องกู๊ดทำเวลาทำลายสถิติแล้วครับ
วีจูเนียร์ลูกที่สี่และ
สุดยอดครับ